สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ป้านุชก็จะพามาชม เชิร์กกันนะคะทุกคนค่ะ ตามมาชมกับป้านุชนะคะ เป็นทางเข้านะคะทุกคน เย็นปะ โอเค เข้านะคะทุกคนค่ะ แล้วก็ปิดเนาะ เป็นสถานที่กว้างมากนะคะทุกคน เชิร์กอะ ใหญ่มากทุกคน ดูนะ มันป้านุชจะเรียกวัดทุกคน <laughs> ป้านุชก็จะถนัดแบบนี้นะ <laughs> อยู่ข้างๆบ้านนะทุกคนค่ะ เนี่ย ตามมาชมนะ ส่วนมากถ้าเป็นบ้านของเราเนาะเขาก็จะกลัวกันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ฝังศพนะคะทุกคน เขาจะฝังศพไว้ข้างล่างนะทุกคน คนที่เขาเสียชีวิตนะ ข้างในนู้นก็จะ สามารถตั้งชื่อเด็กได้นะคะทุกคนจ๋า ป้านุชได้ข้อมูลมานิดหน่อยเนาะ ได้ข้อมูลมานิดหน่อยเพราะแฟนเล่าให้ฟัง <laughs> ตั้งชื่อเด็กแรกเกิดได้นะทุกคน ชื่อแรกเกิด แล้วก็แต่งงาน ได้นะทุกคน นี่
Flower.
ไดนิว
Yeah.
อ๋อ อันนี้เป็นดอกไม้ เป็นดอกไม้ที่มาอะไรที่คนตายนะทุกคน เนี่ย แฟนบอกว่าเขาตายใหม่เนาะ ยังไม่นานนะ ดูนะคะทุกคนจ้า ปีหนึ่งก็มาทำให้เพื่อนๆดูชมสักครั้งหนึ่งเนาะทุกคน เพราะว่ามันมีทั่วทุกคนจ๋า เชิญเขาจะมีทั่วเนาะ เนี่ย ล็อก เข้าไม่ได้นะ ป้านุชเคยเข้าไปแล้วนะทุกคนข้างในเนาะ เคยไป ทำพิธีอะไรไม่รู้อะ สักครั้งหนึ่งอะเขาท่องกันอะทุกคนป้านุชก็ไปกับลูกสะใภ้เขานี่แหละ เข้าไปฟังเขาป้านุชก็ไม่รู้เรื่องหรอกทุกคน ตอนมาใหม่ๆเนาะ ตอนนี้ป้านุชไม่ค่อยชอบอ่ะไม่ชอบเข้าไป ตอนมาใหม่ๆป้านุชไม่รู้ไง อันนี้ปีหนึ่งป้านุชก็จะมาทำสักครั้งหนึ่งนะทุกคน อันนี้ไม่ใช่ที่ว่าพ่อแม่ แฟนตายนะทุกคนจ๋า อันนี้ข้างๆในบูรถเนาะป้านุชอยู่ที่บูรถไง ไม่ได้ไปที่พ่อแม่เขาเสียชีวิตที่นู่นนะ อันนี้มาผ่านมาไงทุกคนมาหาลูกชายด้วยลูกสะใภ้ด้วยก็เลย ลงทำคลิปสักหน่อยเนาะดูแล้วมันเหมือนจะ ทำคลิปได้เขาไม่ว่ากันนะทุกคน ตรงนี้เลยเนาะทุกคนเพราะว่าทางสวีเดนนี่ คนเสียชีวิตก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ไง เนี่ย ก็จะมีชื่อมีนามสกุลมีอายุนะทุกคน กว้างมากทุกคนดูนะ ถ้าอย่างบ้านเราเนาะป้านุชก็จะไม่เข้านะทุกคนกลัว <laughs> เข้าไม่เข้าอ่ะคือกลัว <laughs> ต้องขออภัยนะกล้องสายไม่ได้เอาไม้กันสั่นมานะทุกคน นู่นป้านุชไม่เดินไปนะทุกคน เยอะมาก กว้างแล้วก็เยอะมากทุกคน นู่นด้านล่างนู่นก็มีนะทุกคนเป็นล็อกๆเนาะนู่นนะ เขาก็จะเอาดอกไม้มาไว้ที่สำหรับให้ คนไหนพ่อแม่พี่ป้าน้าอาตายเขาก็จะเอาดอกไม้มาให้ไงทุกคน เนี่ยนู่นเขาก็ทำกันเนาะ ทำกันไปทุกคนจ๋า เดี๋ยวป้านุชก็จะทำคลิปสั้นๆนะคะทุกคนค่ะ ป้านุชจะกลับแล้วเนาะ รู้สึกว่าฝนจะตกนะทุกคน ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบาย รักนะจุ๊บๆ